สำหรับคำว่าพระอรหันต์นี้โดยตัวหนังสือ ก็แปลว่าเป็นผู้ สมควร เป็นคำลุ่นยังไม่ได้แสดงให้ชัดว่าควรอย่างไร ต้องหาความเข้าใจ เอาเองว่าควรอย่างไร คำว่าควรในที่นี้ มันมีความหมายกว้าง หมายความว่าควรในทางที่ควรไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง นับตั้งแต่ควรกราบไหว้ ขึ้นไปจนกระทั่งถึงว่าควรแก่ความเป็นมนุษย์ ส่วนความหมายที่ แตกแขนงออกไปนั่น มีอยู่หลายอย่าง เพราะว่าคำในภาษาบาลีนั่น สามารถที่จะยักย้าย รูปศัพท์นั่น ให้เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างน้อยก็ 2-3 อย่าง เพราะฉะนั้นคำว่าพระอรหันต์จึงแปลได้ต่อไปอีกว่า เป็นผู้ หักเสียซึ่งสังสารวัฏ ทำลายเสียซึ่งสังสารวัฏ คือความทุกข์ แต่เราจะเอาความหมายตามตัวหนังสือว่าผู้ควร กันเป็น ส่วนสำคัญ ควรกับการกราบไหว้นี่เกือบจะไม่ต้องอธิบาย หมายความสั้นๆแต่เพียงว่า ท่านเป็นผู้มีคุณธรรมสูงสุดควรกับการกราบไหว้ไม่มีบุคคลใดประเภทไหนจะยิ่งไปกว่า ส่วนคำว่าควรแก่ความเป็นมนุษย์นี่มีความหมายที่ควรจะพิจารณา คนธรรมดายังไม่มีคุณสมบัติควรแก่ ความเป็นมนุษย์ก็ได้ก็ให้ลองคิดดูให้ดี ถ้าเราจะถือเอาความเป็นมนุษย์เพียงแต่ว่าเป็นคน ทุกคนก็เป็นมนุษย์ได้ แต่ถ้าจะถามว่ายอดสุดของความเป็นมนุษย์นั้นอยู่ที่ไหน ก็คงจะมีความเข้าใจต่างๆกัน บางคนก็ถึงกับงงไปก็ได้ ไม่รู้ว่ายอดสุดของความเป็นมนุษย์นั้นอยู่ที่ไหน พระอรหันต์เป็นผู้เป็นยอดสุดของความเป็นมนุษย์ ท่านจึงได้นามว่าเป็นผู้สมควรแก่นามว่ามนุษย์ คำว่ามนุษย์ตามตัวหนังสือนั้นแปลว่ามีใจสูง หรือเชื้อเถาเหล่ากอของบุคคลผู้มีใจสูง คำแปลนี้ไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนา เพียงแต่เกี่ยวกับภาษาโดยเฉพาะภาษาโบราณในประเทศอินเดีย และมักจะอ้างถึงมนุษย์ คนที่มี ความสำคัญที่สุดคือพระมนู ซึ่งเป็นผู้รอบรู้มีสติปัญญามีคุณธรรมสูง แล้วก็มีลูกหลาน หว่านเครือสืบต่อมาคือมนุษย์ ที่มีจิตใจสูงหรือดีอย่างนั้น เพราะฉะนั้น คำว่ามนุษย์นี้คงไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่ แต่ต้องหมายถึงคนที่มีจิตใจสูง ต่อเมื่อมีจิตใจสูงจึงจะควรแก่ คำว่ามนุษย์ ที่เมื่อมีจิตใจสูงแล้ว ก็ยังมีปัญหาอยู่ว่าสูงถึงที่สุดหรือยัง ต่อเมื่อสูงถึงที่สุด จึงจะเรียกว่าเป็นยอดสุดของมนุษย์ ก็เลยต้องคิดต่อไปว่าสูงสุดนั้นไปสุดอยู่ที่ตรงไหน ถือตามหลักธรรมะแล้ว ก็สูงสุดอยู่ตรงที่หมดกิเลสและหมดความทุกข์ เรื่องหมดกิเลสและหมดความทุกข์นี้เป็นเรื่องเดียวกันเพราะว่าความทุกข์นั้นเกิดมาแต่กิเลส ถ้ากิเลสหมดไปแล้วความทุกข์ก็เป็นอันว่าสูญหายไปด้วย คนเราเมื่อหมดกิเลสและหมดความทุกข์แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรอีก ดังนั้นจึงถือว่ามันสูงสุดอยู่ที่นี่ ความสูงสุดของความเป็นมนุษย์นั้นอยู่ที่ความหมดกิเลสและหมดความทุกข์ ไม่มีอะไรที่ควรจะต้องการยิ่งกว่านี้อีกแล้ว จึงถือว่า พระอรหันต์เป็น ผู้สมควรแก่ความเป็นมนุษย์อย่างสูงสุดได้โดยแท้ สำหรับพระสงฆ์ทั่วไปนั้นมีหลัก ปฏิบัติ ตามที่เราสวดร้องท่องบนกันอยู่เป็นประจำวัน ว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ปฏิบัติสมควรแล้ว ปฏิบัติเป็นธรรมแล้วสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นปฏิบัติสมควรแล้ว <coughs> ทั้งสี่อย่างนี้ เป็นลักษณะ เฉพาะ ของการปฏิบัติของพระสงฆ์สาวกในพระศาสนานี้ <coughs> ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมและปฏิบัติสมควร รวมกันแล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันถ้าดีก็ตรงถ้าตรงก็เป็นธรรมถ้าเป็นธรรมก็สมควร แล้วจะมองกันในแง่ไหนทั้งสี่อย่างนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องเดียวกัน สำหรับพระอรหันต์นั้น <coughs> ท่านปฏิบัติดีถึงที่สุดแล้ว ปฏิบัติ <coughs> ตรง ถึงที่สุดแล้ว <coughs> ปฏิบัติเป็นธรรม ถึงที่สุดแล้ว ปฏิบัติสมควรถึงที่สุดแล้ว ดังนั้นท่านจึงเป็นยอดสุดของ สงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ที่รองลงมาก็คือพระอนาคามี พระสกิทาคามีและพระโสดาบันตามลำดับ ซึ่งก็เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควรด้วยกัน หากแต่ว่ารองลำดับลงมา เราจึงถือว่าพระอรหันต์เป็นยอดสุดของ สงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันที่ระลึก แก่พระอรหันต์ 1,250 รูปเป็นชุดแรก ที่ประชุมกัน โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข จนเราถือว่าเป็นวันพระอรหันต์ ก็จะได้พิจารณากันถึงคุณสมบัติของความเป็นพระอรหันต์ เพื่อกระทำไว้ในใจให้ถูกต้องต่อไป